อันนี้บอกก่อนนะเจ๊จะไม่รับเงินทำบุญของใคร ทุกบุญของตัวเอง ใครถูกไปทำด้วยตัวเองค่ะ ตื่นเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำแล้วนึกถึงคนที่มาเข้าฝันเจ๊นุก แล้วนึกถึงเจ๊นุกวิขอให้พี่คนนี้มาเข้าฝันเจ๊นุกก็คือ พูดเลยจะพูดอะไรก็พูดแล้วก็นึกถึงเจ๊นุกขอให้ดวงนำขอให้ดวงหนุนนำกับเจ๊นุก อะไรแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ไม่รู้นะใครผิดคำพูดทุกคนต้องมีสัจจะวาจา ใส่บาตรทับสังฆทานอยากทำอะไรทำที่เกี่ยวกับบุญนะคะแล้วก็ต้องกรวดน้ำด้วยนะ แล้วต้องกรวดน้ำด้วยนะไม่ต้องมาโอนเงินให้เจ๊เจ๊ไม่รับฝากนะคะเจ๊ไม่ขอโอนเจ๊ไม่ขอ เงินทำบุญจากใครที่จะไม่ต้องมาฝากเจ๊ทำใครถูกใครทำเจ๊ถูกเจ๊ก็ทำของเจ๊ เจ๊เข้าเจ๊ก็ทำของเจ๊ใครถูกทำเองเลยโอเคพร้อมยัง นะคะอันนี้ไม่รู้นะทุกคนต้องมีสัจจะวาจานะคะถ้าเข้านะไม่เข้าทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียส ถ้าเลขเข้าไปทำถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องทำแค่นั้นจบ หรือไม่จำเป็นก็ได้เลขจะเข้าไม่เข้าเราต้องต่อบุญต่อเติม เอาแบบนี้ดีกว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าถ้าใครมีเวลาว่างไปทำบุญเถอะนะคะเพราะว่าเราต้องต่อแต้มบุญเรื่อยๆนะคะเพราะทุกคนที่ดูเจ๊อยู่เนี่ยเป็นสายเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงโชคนะคะทุกคนก่อนที่เราจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปไหว้พระที่ไหนเนี่ย เราต้องให้เขาก่อน รู้เรื่องนะ ไม่ใช่อุ๊ย เลขเจนุไม่เข้าปุ๊บกูไม่ทำบุญมันก็ไม่ได้แล้วแต่แล้วแต่ นะคะแต่สุดแล้วแต่ชีวิตของคนเราอ่ะต้องต่อบุญเติมแต้มบุญเยอะๆนะคะเชื่อไหม สิ้นเดือนนี้วันที่23เจ๊ก็จะไปสร้างพระนะคะเจ๊เป็นประธานที่จังหวัดมหาสารคามนะคะใครอยู่มหาสารคามนะไปร่วมบุญกันได้เจ๊นุก เป็นประธานค่ะเป็นเจ้าพิธี หล่อพระนะคะเททองหล่อ480 กิโลกรัมนะคะเวลาเริ่มบ่ายโมง ที่วัดบ้านซองแมววัดวาปีปทุมมหาสารคาม นะคะ อำเภอวาปีปทุมตำบลหัวเรือจังหวัดมหาสารคามใครอยู่มหาสารคามไปร่วมบุญกับเจ๊ได้นะวันที่23ตุลานี้ได้เจอเจ๊นุกด้วยเจ๊นุกเป็นเจ้านานเจ้าเป็นประธานค่ะ อันนี้ขอบอกบุญนะไม่ต้องโอนเงินให้เจ๊ใครอยู่จังหวัดมหาสารคามไปร่วมบุญเจอกันได้ค่ะโอเคมา แล้วเดี๋ยวต้นเดือนพฤศจิกาเจ๊ไปทอดกฐินอีก นะคะโอเค นะคะใครอยู่มหาสารคามเจอกันนะคะวันที่23ตุลานะเจ๊มาบอกบุญแล้วนะ23ตุลาใครอยู่มหาสารคามไปได้นะคะ อำเภอวาปีปทุมตำบลหัวเรือชื่อวัดบ้านซองแมว จบ เจไม่อยากโพสหน้าเพจนะคะเดี๋ยวทุกคนจะโอนเงินเยอะโอนเงินมามั่วนะคะ เอามาบอกบุญผ่านไลฟ์สดแล้วกันเจ๊ไม่อยากรับเงินทำบุญของใครไม่อยากมีปัญหานะคะเดี๋ยวโดนดราม่าอีกเจ๊ไม่ชอบ โอเคมา เขียนเลขให้แล้ว อยู่วาปีปทุมเอ้ยไปได้นะจังวัดบ้านซองแมววัดบ้านซองแมว วัดบ้านซองแมวนะคะใครอยู่นะคะ โอเคมา พร้อมยัง มาบอกบุญนะทุกคนระวังเพจปลอมด้วยนะคะระวังเพจปลอมนี่
ไอทีมอ่ะ
capture ได้เลยนะคะอันนี้คือรายละเอียดวัด capture ได้เลยนะ ใครอยู่มหาสารคาม โอเคมานะคะรัฐบาลไทยเรียกฝันขอคนละ2แชร์แม่ทำไมมันต้องเห่าวะแม่ให้มันออกไปข้างนอกได้ไหม
อันนี้มาอันนี้ไป เลย
แม่ก็เปิดประตูดิเปิดประตูมันก็เดินออกเองอะ
มากินนมเดี๋ยวก่อน
เปิดประตูเดี๋ยวมันก็เดินออกตามแม่
มันไม่เดินหรอกเพราะเองอยู่นี่มาเร็วมา
มันไม่เกี่ยวมันปิดประตูไว้อะ ไม่งั้นเจอเจนุกได้นะพรุ่ง วันที่16ตุลาคม 65นะคะแล้วก็ต้นเดือนนะคะเจนุกวันที่3นะคะเจนุกไปทอดกฐินทอดพระป่านะคะอีก ช่วงนี้จะเดินสายทำบุญนะคะแต่นี้เจนุกเป็น เจ้าภาพเลยนะคะ เราต้องต่อบุญต่ออะไรให้ตัวเองนะ เหมือนมีแววว่าหมึกจะหมดเนาะ ขอคนละ2แชร์2แชร์คนต้องอยู่เยอะกว่านี้ดิเพจไม่แจ้งเตือนเลยหรอ เพจไม่แจ้งเตือนเลยหรอ เพจไม่แจ้งเตือนเลยหรอ 2แชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสายด่วนด้วยนะสายด่วนบอกเลยว่าเลขสวยมากสายด่วนรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะคะ สายด่วนเลขสวยมาก ไม่มีอะไรเดือนจ้ะ ไม่มีอะไรเดือนจ้า โอเคมา ไหน 3,000 คนยังขออีกคนละ1แชร์ปะ อะไรคนดู 2,900 คนแชร์500 คนโอ้โห ฉันอุตส่าห์ฝันอ่ะเข้าไม่เข้าอย่าว่ากันนะขอพูดอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะเขียนเรื่องความฝันให้อย่าว่าลีลานะขอพูดก่อน เจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะ ระวังเพจปลอมด้วยนะคะมันจะมีพวกมิจฉาชีพฟังเจนุกนะอันนี้พูดแล้วนะ บางคนชอบทักมาด่าเจ๊ว่าเจ๊โกงเงินไม่จ่ายตังค์ระวังนะเจ๊นุกไม่ได้เป็นเจ้ามือหวย ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บนะคะเจนุกเป็นคนให้แนวทางให้ตัวเลขนะคะเป็นคนเจนุกเป็นคนชอบเล่นเสี่ยงโชคอ่ะชอบซื้อหวยอ่ะชอบ เล่นลอตเตอรี่ซื้อหวยซื้ออ่ะเป็นคนตรงๆเหมือนทุกๆคนแหละ แล้วก็ชอบและก็เป็นคนให้แนวทางนะคะถ้าเจอไลน์เจนุกขายหวยใต้ดิน ปลอมบอกเลยนะของปลอมอย่าไปซื้อกับมันนะคะเวลาถูกมันจะไม่จ่าย พอมันไม่จ่ายปุ๊บทุกคนก็จะทักมาด่าเจ๊ว่าเจ๊โกงเงินไม่ใช่เจ๊นะคะ นั่นไม่ใช่เจนุกนะคะเจนุกไม่ได้เป็นเจ้ามือไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บไม่ใช่เป็นอะไรทั้งนั้นเจนุกเป็นคนชอบเล่นหวยเสี่ยงโชคคนหนึ่งเหมือนทุกคนนั่นแหละจบ โอเคนะคะระวังเพจปลอมด้วยระวังเพจปลอมระวังไลน์ปลอมแอดไปปุ๊บถ้าเจอเจนุกชวนขายหวยอุ้ยซื้อพี่ซื้อหวยกับหนูไหม เจ๊มีเลขเด็ดต้องซื้อนะปลอมนะคะไม่ใช่เจนุกระวังด้วยโดนหลอกได้นะไม่ถ้าด่าคือด่ากลับนะใครทักมาด่าเนี่ยถือว่าไลฟ์สดบอกแล้วนะ 3,000 คนเนี่ย นะคะโอเค ใครอยากเข้ากลุ่มนะก็ได้เลยนะ กลุ่ม VIP นะคะก็จะได้สายด่วนก่อนใครหัวใจ ไร้ว้าวรัวๆค่ะ เลขตัวแรก17 นะคะหัวใจไร้วาวรัวๆ 3,100 คน เพราะจะทำชื่อแบบ แป๊บหนึ่ง เพจปิดกั้นเยอะมากอะตอนเนี้ย สนใจอาหารเสริมคุมหิวหรอ ทักแชทข้อความเพจนี้ได้เลยค่ะ อันเนี้ยฝันว่ามีคนมาบอกเลข2ตัวนี้ แต่เจ๊ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใครจะใส่4ลงไปด้วยก็ได้นะ ใครจะใส่4ลงไปด้วยก็ได้นะ1 2 3 4 5โอเคจบ ใครจะใส่เลข4ต่อด้วยก็ได้นะคะถ้าใครชอบเลข3ตัวตามเลข3ตัว นะคะ